เฮ้จอยเอาไม่มี เลือดเหล็กเหรอ
The mouse have picked up some cheese.
โอ้เซ็งเลยสา ไอ้เกินหนูเกินเกินเกินหนูเกิน ไอ้ที่คือไม่โดนเจอจริงๆ <laughs> ไอ้ timing สวยนะ timing เล่นสวยนะ โอ้ยโถเอ้ยโถเอ้ยรีบไปหน่อยรีบไปหน่อย สงสัยต้องบังคับสักรอบอ่ะ ไม่บังคับไม่ได้ไม่งั้นก้อนเมื่อกี้ไม่ไม่มาไม่มาจริง เนี่ยแล้วดูดิไอ้เหี้ยพอโดนปุ๊บมาปั๊บเลยมึงไปอยู่ไหนมาวะเพื่อนโอ้ my god แล้วพายุโคตรสวยไอ้เหี้ยเกินเกินจะเล่นให้ได้จะเล่นให้ได้จะเล่นให้ได้โอเค โอเคเอานะเมื่อกี้ ชึบ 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 ชึบชึบชึบโอเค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  จะเข้าใจไหมจะ เข้าใจไหม
Bye, have a great time.
เมื่อกี้ ไอ้เมื่อกี้ไม่ได้กับกู โอ้ยจะเหงาใช่ไหม ยายโอ้ the fuck จ่าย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 แก้วเดี๋ยวเราไปชนไอ้เบิร์ดเราไปชนแก้วกันนะไปชนแก้วกันเบิร์ดหวังว่าจะได้ยาอะไรเฟรมเฟรมว่าเดี๋ยว น่าจะแปลงร่างสองขวดนี่น่าน่าน่าจะมาน่าจะมาสักขวดหนึ่งอะนะเบิร์ดมา
Move out and grab the cheese.
ยกยกชนแก้วดื่มอ๋อ
Nice one.
ไอ้เหี้ยเป๊ะเป๊ะมากพี่ตายเองพี่ตายเองพี่ยอมเสียสละอาร์ตพี่เสียสละเพื่ออาร์ตได้เออพี่เสียสละเพื่ออาร์ตได้เพื่ออาร์ตเลย ว่าไงว่าไงว่าไงโอ้โหกูเหลือเชื่อ อาร์ตโอ้กูเหลือเชื่อ เออกูเหลือเชื่อโอ้ยมาไปแล้วเออเปิบเปิบเขาให้ อาร์ตถ้าอาร์ตดันคนเดียวตอนนี้ยังจบทันนะ เฮ้ยชิบหายแล้วไอ้เหี้ยตัวดันชีกูแตกโอ้ my god
A mouse has been caught.
ไม่นะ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 นะปั๊บ เออสวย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  นี่หรือการเล่นของไดมอนด์ ทีมเจอ
A mouse has been caught.
เอ้ยไปแม่งมามาบอกเลยไม่มีทาง ระเบิด FallDy วาร์ปพิชีพเออจริงจริงจริง สวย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  สวยสวยเออ bye bye อาร์ต
A mouse has been rescued. A mouse has been caught.
ฮึบเอ้ยสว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 ยไปเลยอาร์ตน้องรักพี่ก็ไปแล้วเหมือนกัน เออตาแดงตาแดงแรงร้อยเท่า สวยสวยสวยเพียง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 ลอยยาวหน่อยลอยยาวหน่อยลอยยาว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 อู้อู้อู้โอ้ my god ฮึบเออสวยกอดแมวไหนแมวนิดเดียวแมวนิดเดียวแมวนิดเดียวอาร์ตอาร์ตไอ้เชี่ยจรวดที่สั้นมากอาร์ตพี่อะไรไม่ได้อาร์ตเร็วเร็วโยนเลยอาร์ตโยนโยนแบบไม่ต้องคิดโยนแบบไอ้อา ร์ตมึงโยนมึงโอ้โหกูเหลือเชื่อมึงโอ้โหดีเออค่ายอาร์ตเลย
A wedge of cheese has been pushed through.
ค่ายอาร์ตเลยโยนโยนอะไรของมึงเนี่ยมึงโยนอะไรของมึงเนี่ยอะมึงโยนอะไรกูเหลือเชื่อจริงๆอายาวะผิดชิบหายแล้วกู ไม่นะไม่นะไม่นะเอาพี่แตกไอ้เชี่ยพี่ใหญ่กูไม่มีใครรับพี่ใหญ่เลย ไอ้พี่ใหญ่
A mouse has been caught.
กูไม่มีใครรับคิงเจอกูเลยเออของจริงไอ้เชี่ยต้องมีคนตายเพราะระเบิดใหญ่ไอ้อาร์ตแน่นอนกูรู้สึกได้ไอ้อาร์ตมือระเบิดแน่ๆช็อต นี้อ่ะ
A wedge of cheese has been pushed through.
นั่นไงแม่งแตกสองเลยกูเหลือเชื่อไอ้เชี่ยแมวมันโยนในหมอกกูเหลือเชื่อโอ้โหไม่มีวิธีไหนเช็คบอร์ดได้ดีกว่านี้ละมึงโยนผ่าหมอกโอ้โหไอ้เชี่ยไม่ตายด้วยโอ้เออสวยไอ้ยืนัดเออโดนแน่นัดโดนแน่เต็มตัวเลยนัดโดนแน่เฮ้ยโอ้ my god โอ้โหไอ้เหี้ยส้มบินมาเหี้ยมากโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
Move out.
เฮ้ยสองก้อนคมๆว่ะสองก้อนคมๆว่ะสวย
A mouse has been rescued.
เอ้าเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยสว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 ยเยี่ยมเลยพีทเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโอ้แม่งเร่งสิบเจ็ดวิเลยโอ้แม่งโคตรโกงพีทพีทอีกรอบดิพีทอีกรอบดิอีกรอบพีทอีกรอบดิมามาเร็วเร็วเร็วพีทพีทเออเออเดี๋ยวพี่จุดให้พี่จุดให้แป๊บนึงนะโอเคจุดเลยโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรโกงโคตรโกงเลย
Rescued. Chase.
คือมันในทางทฤษฎีมันทำอย่างนั้นนะแต่ในทางปฏิบัติอ่ะส่วนใหญ่จะว่าวเฮ้ย
The cat is outside.
ไอ้โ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 อ้ยฟิวยังเร็วไปสิบปีฟิวยังเร็วไปสิบปี เอ้ยมันมี hack map เอ้ยเอ้ยสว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 ยไปเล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 ย เอ้ยเกินฟิวโอ้โหมันมีสายยาวนี่หว่าโอ้ฟิว ฟิว เออ โอ้โหดิงโก้ไอ้เหี้ย timing แม่ง perfect เชี่ยๆเลย พี่ขอคุณเลเต้นไปแล้วพี่ขอคุณเลเต้นไปแล้วโอ้ไม่ไม่วะไม่วะ สวย เออเออไม่เอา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 อันตรายวะอันตรายชิบหายเลย เออเออ เฮ้ยชิบหายละอ้าวโยนได้ดีกว่าโอ้ โอ้โอ้ กดไม่ได้เว้ยมันกดไม่ได้เว้ย อ้าว เสียใจด้วยเสียใจ
You're done for, little mouse.
ด้วย ไม่มีทางที่ฟิวจะฆ่าพี่ได้อีกต่อไป บ๊ายบาย หัวจังวะ
Welcome to Tom and Jerry Chase. The cat is on site.
ไอ้โชคดีเหลือเกินเฮ้ย โอ้ <laughs> สาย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  ไม่มีใครปั๊มหัวใจเลยอ่ะ ไม่ทันแล้วแหละ ไอ้เชื่อแม่งได้เฉยโหเหลือเชื่อ ถ้ามีคนโอ้โห ฟิวเอดิงโก้ดิงโก้มาด้วยมาก่อน โทษที ชึบ
I'll teach you a lesson.
วาย เอ้ได้เฉยได้เฉยได้เฉย
There's a crack in the wall.
ดิงโก้เล่นเออน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง ไปไปไปเลยไปเลยพี่โอเคพี่โอเคพี่โอเค สวย
Bye, have a great time.
สวย ไปเลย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  เออโอ้โหแม่งสไลด์ลงไปข้างล่างเลย นี่ไง
Bye, have a great time.
นี่ไงปักส้มไม่ให้ขึ้นโอ้ยไม่ได้ว่ะอู้
There's a crack in the wall.
เฮ้ยสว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 ยใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ